ทั้งจะไปไหนมาไหนก็เต็มไปด้วยความขัดข้องวุ่นวายนานาประการ แต่ทีนี้สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งภายนอก ส่วนใจของเรานี่สิไม่ค่อยมีคนดูแลรักษา ไม่ค่อยมีคนปฏิบัติ ปล่อยให้ตามยถากรรม ศีลก็ไม่มี สมาธิก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มี มีนักเกงเหล้ามีนักเกงสุรานักเกงเที่ยวกลางคืนอย่างนี้ มีแต่สิ่งหายนะเข้ามาประจำใจของเราทุกๆคน และความเดือดร้อนวุ่นวาย โลกมันไม่วุ่นวาย มนุษย์เรานี่เป็นผู้ที่ทำให้มันเกิดความวุ่นวายขึ้นมาเพราะเกิดจากมนุษย์ ปล้นฆ่าฟันรันแทงก็เกิดจากมนุษย์ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นมาฆ่ากันได้เพราะเกิดจากหัวใจมนุษย์เราเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่างวัน